สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้กระเจี๊ยบสดสดมาหนึ่งกิโล เราจะมาทำขนมทานกันนะคะ เริ่มด้วยการแกะเอาเมล็ดดอกกระเจี๊ยบออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ไปล้างน้ำสะอาด สองถึงสาม น้ำนะคะ เพื่อให้ฝุ่นขี้ดินทรายออกจากดอก จากนั้นต้มกับน้ำประมาณ สาม ลิตรค่ะ ต้มเดือดสักพักหนึ่ง ตักเอาแต่เนื้อขึ้นมานะคะ เราตักให้สะเด็ดน้ำแล้วพักบนกระชอนค่ะ สดน่าทานมาก ใส่น้ำตาล ตัดเกลือเล็กน้อยนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ เพื่อสุขภาพเราก็ใส่หวานน้อยๆนะคะ บดกระเจี๊ยบขณะที่ร้อนๆนะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่งขีด วิธีนี้จะช่วยให้บดละเอียดง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มน้ำนะคะ เทลงกระทะค่ะ ใส่น้ำตาลเพิ่ม ตามด้วยเกลือ ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการค่ะ สูตรจะไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านค่ะ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการ ใส่แบะแซค่ะ แบะแซช่วยให้น้ำตาลรัดตัวเร็วขึ้นนะคะ ใส่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แบะแซโบราณตัวนี้ทำเองนะคะ เก็บไว้จนเริ่ม มีลงคลิปวิธีทำหาดูที่ช่องอาม่าค่ะ แต่ถ้าตามตลาดจะเป็นแบะแซจากมันสำปะหลัง ใสๆนะคะ กวนไปสักพักหนึ่ง เริ่มแห้ง ใส่น้ำมันช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาในการกวนไม่นานเลยค่ะ วิธีนี้ กวนจนร่อนไม่ติดกระทะก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่เนยเล็กน้อย เป็นเนยสด จะเค็มหรือจะเนยจืดได้หมดค่ะ เพิ่มความหอม ไม่ใส่ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบ ผัดให้เนยละลายเข้ากันค่ะ ได้แล้วนะคะ กระเจี๊ยบกวน สีสวยสด รสชาติออกมาเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ หอม มีเนื้อกระเจี๊ยบ นิดๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมเปี๊ยะเนื้อนุ่ม สูตรไม่ต้องนวดแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม น้ำตาล ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ยีสต์ครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา นมสดรสจืด หนึ่งร้อย กรัม น้ำมันรำข้าว สี่สิบ กรัมค่ะ นวดส่วนผสมให้เข้ากันดี ตัวนี้นวดให้แป้งพอจับกันไม่เป็นฝุ่นแป้งขาวๆนะคะ นวดไม่นานก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ก็จะได้แป้งอย่างนี้แล้ว เราก็จะพักไว้ให้คลายตัว สิบ นาที เรามาเตรียมไส้กันค่ะ เตรียมไปก็แอบกินไป ชอบเปรี้ยวๆหวานๆ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ ตัวนี้ ชั่งน้ำหนักลูกละ ยี่สิบ กรัมนะคะ ปั้นให้เป็นลูกกลมนะคะ ปั้น สิบแปด ลูกค่ะ เมื่อพักแป้งแล้วเราก็ทำการนวดให้ตัวแป้งเนียนขึ้นนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีแป้งเขาก็เนียนสวยแล้วล่ะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พักแป้งอีก สิบ นาทีค่ะ เมื่อพักแป้งให้คลายตัวแล้ว เรานำแป้งรีดออกเป็นแผ่นบางๆค่ะ อาจจะรีดแป้งไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ติดขากล้องไม่ถนัดเลยค่ะ เติมน้ำมันเล็กน้อย น้ำมันรำข้าวใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ โรยแป้งอเนกประสงค์ลงไปเล็กน้อย เคยไม่โรยแป้งก็ทำออกมาก็ไม่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆจะโรยแป้งหรือไม่โรยก็ได้นะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เราม้วนแป้งให้แน่นๆนะคะ ม้วนจนสุดแผ่นเลยค่ะ แล้วคลึง คลึงให้เป็นเส้นยาว จริงๆต้องยาวกว่านี้นะคะ ตัดแบ่ง สิบแปด ชิ้นนะคะ เอาที่มีรอยอยู่ด้านในนะคะ กด คลึงให้เป็นแผ่นบาง ขนาดก็พอที่จะห่อไส้ให้มิดนะคะ เพื่อน วันนี้ใส่ถุงมือก็จะไม่ค่อยถนัดเลยนะคะ ปกติทำเองก็จะไม่ค่อยใส่ถุงมือ แต่เนื่องด้วยไปปลูกต้นไม้ให้อาม่าเขาก็จะไม่ค่อยสะอาดนักเท่าไหร่ เมื่อคลึงกลมแล้วเราก็กดให้แบนนะคะ เราจะนำไปอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนเซียสนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีก็จะได้เปี๊ยะจีน เนื้อแป้งนุ่มๆ ไส้อมเปรี้ยวอมหวาน อร่อยมากๆเลยค่ะ เข้ากันดี แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ